บ่ทันจบอยู่เลาะเบิ่งต่อจ้าพุ่นน่ะ เบิ่ง อ่า เบิ่ง เบิ่งต่อจ้าพี่น้องเบิ่งเบิ่งต่อ เห็นบ่ พุ่นน่ะ ขึ้นมาอยู่ข้างบน แม่น้ำนี่ เนี่ยข้างบนสวยสวยเบิ่งแม่น้ำ
Die am Rheinufer entlang.
ข้างบนพุ่นน่ะ
Da hast du einfach alle diejenigen aufgenommen, die nach
พาเจ้าย่างเบิ่งรอบๆกัน นี่ค่ะ เบิ่งไปจ้าเรื่อยๆเบิ่งเรื่อยๆเบิ่งรอบๆ คนหลายเนาะ มื้อนี้แหม พุ่นน่ะเห็นบ่เจ้าเห็นบ่มา มายามใดก็มาแต่นี่ล่ะ มัก งามแหม เบิ่งวิวไปเรื่อยจ้ะ บ่มีหยังเลาะเลาะเบิ่งเมืองบ่อยู่ส่ำนี้ล่ะข้อยพุ่นน่ะเบิ่งข้างล่างก็จั่งซี้เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะเห็นบ่ เออลมดีดีหม้องเนี่ยเป็นช่องลมนี่แหม นะ พุ่นน่ะข้างบนพุ่นน่ะ เพิ่นสวย มาตินนั่งรออยู่พุ่นน่ะ ทางพู้นน่ะ เสื้อขาวๆ เพิ่นเซามีแรงเพิ่นเมื่อยเพิ่น อยู่ดนบ่ค่อยได้เดะเลา ดีปานใดล่ะพาข้อยย่าง <laughs> วันอาทิตย์นี้ก็สิเฮ็ดงานแล้วเลาบ่ว่างแล้วเดะบัดนี้ บ่ว่างพาข้อยเลาะแล้วเดะ ก็เลาะได้แค่มื้อนี้มื้ออื่นก็ขึ้นป่า ป่าก็เข้าดู๋หลาย เห็นบ่จ้ะ งามบรรยากาศเนาะ แดดบ่ทันออกปานใด คันแดดออกนี่ย่างบ่ได้ดอกข้อยตายร้อน ร้อนแรงแรง พู้นเห็นบ่หม้องเขาอั่น รถบ้านแคมปิง นะ งามงามพี่น้องข้อยอยากให้ หมู่เจ้าเห็นแล้วก็เลยมาถ่ายมาเลาะเบิ่งเลาะถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งมันงามพู้นน่ะ บรรยากาศดีดี แม่น้ำมูเซินเพิ่นว่ากับแม่น้ำอำไลมันมาจบกันแหม หม้องนี้คนสิมาเที่ยวหลายท่องเที่ยวปกตินี่แต่ว่าช่วงนี้บ่มี เขาย้านโควิดเนาะ คนผู้ใดก็ย้านเนาะจะว่าบ่ เป็นหลายเดะเยอรมันตอนนี้ เฮ้ย บัดนี้ก็สิบ่ได้ค่อยมีวิดีโอได้บัดนี้คนบ่ว่างเด้บัดนี้เนี่ยเห็นบ่ แม่น้ำมูเซิน ทางพี้ มามันจบกันทางนี้แม่น้ำ